มีนักเตะอีกหนึ่งคนที่โค้ชอู๊ดผลักดันขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ เป็นนักเตะวัย สิบแปด ปีเช่นเดียวกันนะครับ เป็นนักเตะรุ่นราวคราวเดียวกับเจ้าอันเลยนะครับ ฉายาไอเด็กระเบิด คนนี้ก็คือทางด้านของอิรฟาน เจ๊ะลี สวัสดีครับ กลับมาเข้าสู่รายการบอลใต้ Story อีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลทุกคนนะครับ วันนี้ก่อนอื่นผมขอแนะนำนะครับซุปเปอร์กาแฟนะครับ กาแฟของ พี่น้องชาวไทยนะครับ ก็เป็นกาแฟสูตร original นะครับ ซึ่ง กาแฟแบบนี้เนี่ยผมก็เคยเห็นปู่ผมนะครับ เคยดื่มกินตอนที่ก่อนจะไปทำสวน เมื่อก่อนเนี่ยรู้สึกว่าราคาจะอยู่ที่สามซองยี่สิบบาท หรือว่าสามซองสิบบาทนี่แหละครับ จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นกาแฟที่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานนะครับ ก็เป็นกาแฟดีนะครับ สูตร original ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนทั้งสโมสรทั้งรายการนี้นะครับ ก็ดื่มโชว์กันเลยนะฮะ รสชาติเข้มนะครับ เหมาะสำหรับช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับ หรือคนที่นอนดึกดูฟุตบอลดึกๆ ก็สามารถ ดื่มซุปเปอร์กาแฟกันได้นะครับ วันนี้เรามาพูดถึง นักเตะเยาวชนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างโชคโชนแล้วก็ว่าได้นะครับ สำหรับสโมสร Songkhla FC นะครับ ก็มีแนวทาง ที่ พร้อมที่จะผลักดัน นักเตะระดับเยาวชนในท้องถิ่นนะครับ เพื่อก้าวเข้าสู่นักฟุตบอลอาชีพอย่างเต็มตัว ซึ่งในปีนี้สโมสรก็ประสบความสำเร็จกับนักฟุตบอลระดับเยาวชนหลายๆคน หลายๆคนถูกผลักดันก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่โดยโค้ชอู๊ด สรายุทธตรีพันธ์ หนึ่งในนักเตะที่น่าจับตามองในฤดูกาลนี้ ยกตัวอย่างนะครับ นักเตะดาวรุ่งอย่างเจ้าอั๋น นพรุตรักษาชุม ซึ่งเป็นนักเตะหนุ่มวัย สิบแปด ปี ซึ่งตอนนี้เนี่ยก้าวเข้ามาเป็นตัวหลักของทีมอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ โดยไม่สนว่าตัวเองจะเป็นนักเตะ เขาเรียกว่าโควต้า ยู ยี่สิบสาม หรือไม่นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเล่นด้วยความมั่นใจ แต่มีนักเตะอีกหนึ่งคนที่โค้ชอู๊ดผลักดันขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ เป็นนักเตะวัย สิบแปด ปีเช่นเดียวกันนะครับ เป็นนักเตะรุ่นราวคราวเดียวกับเจ้าอันเลยนะครับ ฉายาไอเด็กระเบิดคนนี้ก็คือทางด้านของอิรฟาน เจ๊ะลี เด็กหนุ่มวัย สิบแปด ปีนะครับ จาก Academy ยู สิบแปด ของสโมสร ซึ่งก้าวเข้ามาสู่ชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้ในช่วงเลกที่สอง สำหรับเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับของเจ้าปังอิรฟาน เจ๊ะลีคนนี้นะครับ เขาก็เป็นคนจังหวัดยะลานะครับ โดยเริ่มเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่อายุประมาณ แปดเก้า ปีนะครับ โดยตอนแรกเนี่ยเล่นแบบ ไม่รู้ภาษีภาษาเล่นแบบสนุกสนุกกับญาติญาติกับเพื่อนๆ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเนี่ย เขาก็ได้ รับโอกาสนะครับในการคัดตัวเพื่อเป็นนักเตะแลกเปลี่ยนที่ประเทศอังกฤษ โดยทางผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย ก็เห็นแววของเจ้าปังนะครับเลยชักชวนให้ไปคัดตัวในท้ายที่สุดแล้ว ตัวเขาก็สามารถผ่านการคัดเลือกเข้าสู่โครงการแลกเปลี่ยนไปประเทศอังกฤษเป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า นักเตะนะครับที่มีโอกาสตรงนั้น มีโอกาสได้ไปพัฒนาตัวเองได้ไปเปิดโลกนะไปเปิดโลกที่ประเทศอังกฤษ ไปเห็นฟุตบอลในระดับยุโรปว่าเขาเล่นกันยังไง แล้วก็นำกลับมาใช้ แล้วก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือการที่ คุณอดุลมลิพันธ์นะครับอดีตผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับแล้วก็เป็นคนที่พาเจ้าปังไปประเทศอังกฤษนะครับได้มีการชักชวนเจ้าปังเข้ามาเรียนต่อมัธยมต้น ที่อำเภอหาดใหญ่นะครับโรงเรียนนั้นก็คือโรงเรียนเอ็งเสียงสามัคคี ซึ่งมีโครงการ นักกีฬาพิเศษอยู่นะครับเจ้าปังก็ออกจากบ้านครั้งแรกนะครับมาใช้ชีวิตอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่ โดยเรียนที่โรงเรียนทหนึ่งเอ็งเสียงสามัคคีแล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับจนอายุ สิบสี่สิบห้า ปี ก็มีการจัดฟุตบอลรายการ Kick Off Youth ครั้งที่หนึ่งนะครับโดยมีสองรุ่นด้วยกันก็คือรุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปีและก็รุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีซึ่งปังก็ลงแข่งขันในรุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปีในนามโรงเรียนเอ็งเสียงสามัคคีแล้วก็เป็นเดอะแบกของทีมก็ว่าได้นะครับก็พาทีมทะลุเข้าถึงเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์รวมทั้งนะครับตัวเจ้าปังเองเนี่ยก็เป็นดาวซันโวสูงสุดของรายการนั้นด้วยเออนั่นก็คือจุดเริ่มต้นนะครับที่สโมสร Songkhla FC ได้เล็งเห็นถึงเด็กคนนี้เพราะว่ารายการ Kick Off Youth Songkhla FC ก็เข้าไปมีส่วนร่วมทั้งจัดการแข่งขันและให้การสนับสนุนรายการนี้เพื่อที่จะเฟ้นหานักเตะระดับท้องถิ่นนะครับจนไปเตะตาเจ้าปังอิรฟานเจลีรวมไปถึงเจ้าบีมนะครับอภิชาติเอียศรีชายก็เกิดขึ้นจากรายการนี้ทั้งนั้นแล้วก็มาถึง Kick Off Youth ครั้งที่สองนะครับในรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีคราวนี้เจ้าปังเพิ่งเรียนม สี่ ถือว่าแบกอายุพอสมควรในการแข่งขันในครั้งที่สอง นะครับแล้วก็เป็นเดอะแบกของทีมพาทีมทะลุเข้าไปถึงรอบลึกมากๆนะครับทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยเพื่อนๆร่วมรุ่นในอายุไม่เกินสิบห้าปีรุ่นคว้าแชมป์เนี่ยก็ได้ออกไปเรียนที่อื่นหมดแล้วกลายเป็นเจ้าปังต้องเป็นเดอะแบกของทีมแล้วก็พาทีมทะลุเข้าไปถึงรอบลึกแต่เคาะกำซัดยังไงไม่รู้นะครับเจ้าปังก็มีอาการบาดเจ็บถึงขั้นต้องเรียกรถพยาบาลนะครับแล้วก็ หยุดเพียงแค่รอบถ้าผมจำไม่ผิดนะรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับแล้วก็ปิดฉาก Kick Off Youth ของเจ้าปังในครั้งนั้นแต่สโมสร Songkhla FC ก็มีการเก็บข้อมูลเก็บรายชื่อนักฟุตบอลในท้องถิ่นที่มีแววที่จะสามารถนำมาพัฒนาได้จนท้ายที่สุดแล้วนะครับโอกาสอีกหนึ่งครั้งของเจ้าปังนะครับก็คือการที่สโมสร Songkhla FC ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดสงขลาในการทำทีมฟุตบอลเยาวชนแห่งชาตินะครับรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีนะครับแล้วก็มีการคัดเลือก นักกีฬาดาวรุ่ง มากมายนะครับทั้งในท้องถิ่นและในสามจังหวัดชายแดนเข้ามาสู่ทีมนะครับแล้วก็เจ้าปังก็มาสมัครในครั้งนั้นด้วยแล้วก็มีการคัดเลือกโดยโค้ชนนท์นะครับนัสรุดดินอับยูโซะนะครับโค้ชเยาวชนของสโมสร Songkhla FC ก็คัดเลือกเจ้าปังเข้ามาสู่ทีมนะนั่นก็คือจุดเริ่มต้นในการเข้ามาเขาเรียกว่าสวมเสื้อของเงือกสมิลา อาจจะไม่เต็มตัวอาจจะเป็นเงือกสมิลาจูเนียร์นะครับแต่ก็มีส่วนร่วมกับสโมสร Songkhla FC ในครั้งแรกนะครับเจ้าปังก็ ฝึกปรือนะครับกับโค้ชนนท์นะครับในการที่จะ เล่นฟุตบอลเยาวชนแห่งชาตินะครับแล้วก็วันที่การแข่งขันเยาวชนแห่งชาติมาถึงเด็กชุด ยู สิบเจ็ด ก็ไม่ทำให้คนจังหวัดสงขลาผิดหวังด้วยการคว้าแชมป์โซนใต้ไปครองนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนไปแข่งในรอบระดับประเทศที่จังหวัดพัทลุงนะครับแล้วก็เจ้าปังเนี่ยก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในแนวรุกในชุดนั้นนะครับเรียกว่าเป็นชุด Golden Generation นะครับ ยู สิบเจ็ด ของ Songkhla FC แล้วก็ไปเล่นระดับประเทศเนี่ยก็คว้าอันดับที่สามในรอบประเทศมาครองได้ด้วยนะครับซึ่งเป็นผลงานชิ้นโบแดงของบรรดาสตาฟโค้ชเยาวชนของเงือกสมิลารวมไปถึงนักเตะในชุดนั้นแล้วก็นำมาสู่การผลักดันนักเตะเยาวชนอย่างเจ้าอั๋นขึ้นมาเป็นคนแรกนะครับก้าวเข้าสู่ ฟุตบอลอาชีพอย่างเต็มตัวและในช่วงเลกที่สองที่ผ่านมาสโมสร Songkhla FC รวมไปถึงสตาฟโค้ชชุดใหญ่นำโดยโค้ชอู๊ดเนี่ยก็เล็งเห็นว่าเจ้าปังเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีมีรูปร่างที่ดีมีทักษะและก็มี พรสวรรค์รวมไปถึงสิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือทัศนคติและพรแสวงของเจ้าปังที่ทำให้ไปเตะตาโค้ชอู๊ดแล้วก็ดึงเขาขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ แล้วก็เซ็นสัญญาเป็นนักเตะในระยะเวลาสามปีครึ่งด้วยกันหลังจากที่เจ้าตัวได้ขึ้นสู่ชุดใหญ่นะครับ ประกอบกับความขยันและทัศนคติที่ดีทำให้เขามีพัฒนาการที่ ไปในทิศทางที่ดีก็ว่าได้นะก็มีโอกาสได้ลงสนามในระดับ ฟุตบอลอาชีพครั้งแรกนะครับในเกมที่ออกไปเยือนพัทลุง เอฟ ซี นะครับโดยในวันนั้นเนี่ยเจ้าปังถูกส่งเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมนะครับแล้วก็ก่อนที่จะลงสนามเนี่ยมีความตื่นเต้นปนกลัวนะในใจก็คิดว่าลงไปแล้วจะทำยังไงเป็นเกมแรกของเขาซึ่งเขาไม่มีประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอลอาชีพก็ทำได้อาจจะพอใช้ได้นะครับจนมาสู่ เกมที่เจอกับนรายูไนเต็ดนะครับ เกมที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเวทีเป็นเกมแจ้งเกิดของเจ้าปังอิรฟานเจลีก็ว่าได้นะฮะ โดยในเกมวันนั้นเขาถูกส่งไปเป็นตัวสำรอง และใช้เวลาในสนามเพียงแค่ สิบหก นาที แล้วก็มายิงประตูปิดท้ายให้กับ Songkhla FC เอาชนะทางด้านของนรายูไนเต็ดนะครับ ซึ่งเป็นประตูแรกของเขาในการเล่นฟุตบอลอาชีพ
ตรงนี้เอาฟิลิเป้ได้ครับไม่ออกด้วยครับฟิลิเป้จ่ายต่อเอาเลยครับบอลหลุดถึงยอดอีกแล้วครับแล้วยอดปาดมาตรงนี้อิริฟานได้ยิงโอ้โห ประตูแรกของเจ้าตัวในสีเสื้อสงขลาครับโอ้โห อิริฟานเจลีครับ สี่ศูนย์ ครับโอ้โหนี่เด็กสิบเจ็ดปีครับ โอ้จากอะคาเดมี่สโมสรครับอิริฟานเจลีครับ เบิกประตูแรกของตัวเองใน ฟุตบอลลีกอาชีพได้แล้วครับ
พี่ๆในทีมนะครับถือว่าดีใจกับประตูของเจ้าปังนะครับ หลายๆคนร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าปัง แล้วก็คนนั้นก็ คือพี่อู๊ดนะครับสรายุทธตีพันธ์ที่ เข้าไป สวมกอดนะครับกับเจ้าปังนะก็ถือว่าเป็นภาพโมเมนต์ดีๆนะครับที่เกิดขึ้นในในเกมวันนั้นนะครับ เจ้าปังเนี่ยมีโอกาสได้ลงสนามไปณตอนนี้นะครับลงสนามไปทั้งหมด ห้า เกมยิงไปหนึ่งประตู ก็ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับนักเตะระดับเยาวชนที่เพิ่งก้าวเข้ามาสู่ชุดใหญ่ เป็นผลงานชิ้นโบแดงของบรรดาสตาฟโค้ชเยาวชน รวมไปถึงทีมงานสตาฟโค้ชชุดใหญ่นะครับที่เล็งเห็นเหมือนกัน นั่นก็คือการผลักดันนักเตะเยาวชนในท้องถิ่นนะครับ ก็เด็กคนหนึ่งนะครับที่ เดินทางมาจาก สาม จังหวัดชายแดนนะครับ เพื่อที่มาต่อสู้กับสิ่งที่เขารักนะครับ นั่นก็คือฟุตบอลผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับ ผ่านการไปต่างประเทศ ผ่านการฝึกฝนจากโค้ชนับไม่ถ้วน ผ่านรอยสตั๊ดนะเราพูดอย่างนี้ก่อน เราผ่านรอยสตั๊ด ผ่านอาการบาดเจ็บ แล้วเขาก็โชว์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ให้กับ แฟนบอลชาวจังหวัดสงขลาได้เห็นว่าเด็กคนนี้ มีดีพอในการเล่นฟุตบอลอาชีพ ด้วยทัศนคติที่ดี ด้วยพรแสวงที่ไม่มีที่สิ้นสุด มันนำพาให้เขามาถึงจุดนี้ได้ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับนักเตะเยาวชนของเรานะครับ อิรฟานเจลีนะครับ หนุ่มน้อยเด็กระเบิด เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้แล้วก็กด SUBSCRIBE ในช่อง YouTube ของสโมสรด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ